ในปี 2335 ประธานาธิบดีของสหรัฐได้ประกาศกับประชาชนว่ารัฐบาลกำลังทำทุกวิถีทางเพื่อรักษาชีวิตของพวกเขาเอาไว้ โดยย้ำว่าความปลอดภัยของประชาชนชาวอเมริกันคือสิ่งที่สำคัญที่สุด จากนั้นหนังก็เปิดเผยว่าโลกในตอนนี้ได้เกิดภัยพิบัติจากอาวุธชีวภาพ ซึ่งทำให้มนุษย์ล้มตายไปเป็นจำนวนมาก เมื่ออากาศบนโลกไม่สามารถหายใจได้อีกต่อไป ด้วยเหตุนี้รัฐบาลสหรัฐจึงสร้างบังเกอร์ใต้ดินแบบชั่วคราวขึ้นมาอย่างเร่งด่วน โดยในบังเกอร์เหล่านี้จะเก็บนักวิทยาศาสตร์เอาไว้ในสภาพจำศีลด้วยระบบแช่แข็ง จนกว่าอากาศบนโลกจะกลับมาเป็นปกติอีกครั้ง ในแต่ละบังเกอร์จะมีเจ้าหน้าที่2คนดูแล ซึ่งพวกเขาจะถูกปลุกให้ขึ้นมาทำงานเป็นระยะเวลา 2 ชั่วโมงในทุกๆ 6 เดือน ฉากต่อมาเราจะได้รู้จักกับเจ้าหน้าที่2คนที่บังเกอร์แห่งหนึ่ง นั่นก็คือบาวเออร์และคาร์ทไรท์บาวเออร์ตื่นขึ้นมาจากการจำศีล เขาลุกขึ้นมาจากแคปซูลของตัวเอง พร้อมกับอาการคลื่นไส้ จากนั้นก็เริ่มตรวจสอบจอแสดงผลต่างๆ ก่อนที่คาร์ทไรท์จะตื่นขึ้นมาอีกคน ทั้งคู่ปฏิบัติหน้าที่ตามที่ได้รับมอบหมาย พวกเขาตรวจสอบคุณภาพอากาศที่ด้านบน และพบว่าอากาศนั้นยังคงเป็นพิษอยู่ จากนั้นก็เห็นว่าเจ้าหน้าที่จากบังเกอร์อื่นๆ ก็รายงานตัวกันเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าการสื่อสารระหว่างบังเกอร์ก็ไม่สามารถทำได้ คาร์ทไรท์มองดูภาพถ่ายของเพื่อนและครอบครัว บาวเออร์บอกกับเขาว่าทุกคนในภาพเสียชีวิตกันไปหมดแล้ว ก่อนจะส่งข้อมูลไปให้คาร์ทไรท์ตรวจสอบ พวกเขาพบว่ามีกิจกรรมทางธรณีวิทยาเกิดขึ้น ทั้งคู่จึงได้ไปตรวจสอบที่ห้องแช่แข็งของนักวิทยาศาสตร์คนอื่นๆ เพื่อให้แน่ใจว่าทุกอย่างนั้นเรียบร้อยดี ขณะที่กำลังตรวจสอบ คาร์ทไรท์ก็มองภาพถ่ายของแอบบี้ภรรยาของเขา และเห็นภาพหลอนว่าเธอนั้นอยู่ข้างๆ คาร์ทไรท์จึงเริ่มพูดคุยกับเธอ ซึ่งนั่นก็ทำให้บาวเออร์ไม่ค่อยพอใจ คาร์ทไรท์เชื่อว่าคนที่อยู่ในห้องแช่แข็งยังมีชีวิตอยู่ และพวกเขาต่างก็เป็นความหวังของมนุษยชาติ เขาลองคำนวณระยะเวลาที่ทุกคนจะต้องจำศีล และพบว่าพวกเขาต้องอยู่กันอย่างนี้ไปอย่างน้อยอีก 20 รอบ กว่าที่อากาศจะกลับมาเป็นปกติอีกครั้ง ก่อนที่เวลา 2 ชั่วโมงของพวกเขาจะหมดลง ห้องแช่แข็งของคาร์ทไรท์ก็เกิดไฟไหม้ เนื่องจากกิจกรรมทางธรณีวิทยาที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อสักครู่ เขาตะโกนบอกให้บาวเออร์รีบเอาถังดับเพลิงมา ในตอนที่พวกเขาดับไฟลงได้ ห้องแช่แข็งก็ถูกทำลายไปเสียแล้ว แถมบาวเออร์เองก็ได้รับบาดเจ็บที่มือ พอเวลานับถอยหลังสิ้นสุดลง ไฟทั้งหมดก็ดับ พร้อมกับอากาศที่ถูกตัดไป พวกเขาจึงต้องใช้ไฟฉายส่องทาง คาร์ทไรท์อ่านคู่มือ และพบว่ามีปุ่มฉุกเฉินที่สามารถเปิดระบบอากาศสำรองได้ หลังจากค้นหาอยู่สักพัก พวกเขาก็เปิดมันได้สำเร็จ ขณะที่กำลังรออากาศกลับมา ทั้งคู่ก็แลกเปลี่ยนข้อมูลส่วนตัวกัน บาวเออร์สารภาพว่าเขามีภรรยาและลูกสาวอีก3คน แต่เนื่องจากข้อกำหนดของงานที่ห้ามมีครอบครัว เขาจึงต้องโกหกออกไป หลังจากนั้นไม่นาน ระบบไฟฟ้าก็กลับมาทำงานอีกครั้ง อากาศสำรองถูกปล่อยออกมา และการนับถอยหลังก็ถูกรีเซ็ตใหม่ ทั้งคู่จึงไปที่ห้องเก็บของ เพื่อหาห้องแช่แข็งสำรอง แต่ว่าก็ไม่พบมัน พวกเขาจึงไปค้นหาที่โกดังเก็บของอื่นๆ แม้ว่าคาร์ทไรท์จะเป็นโรคกลัวที่แคบ แต่พวกเขาก็เดินทางลงไปที่ชั้นใต้ดินตามแผนที่ ในที่สุดก็ได้พบกับห้องแช่แข็งสำรอง พวกเขาจึงนำมันกลับมาติดตั้งที่บังเกอร์ เมื่อทุกอย่างเสร็จสิ้น คาร์ทไรท์ก็เสนอตัวว่า เขาจะเป็นคนแรกที่ใช้ห้องแช่แข็งนี้เอง เพื่อทดสอบความปลอดภัย แต่เขาก็ลังเลอยู่สักพัก บาวเออร์จึงตัดสินใจเข้าไปเป็นคนแรก แต่ทันทีที่แคปซูลนั้นเริ่มทำงาน บาวเออร์ก็ได้ยินเสียงอากาศรั่วออกมา และพบว่าอากาศภายในห้องแช่แข็งเริ่มเบาบางลง เขาตะโกนเรียกให้คาร์ทไรท์ช่วย แต่ว่าคาร์ทไรท์ก็ไม่ได้ยินเสียง ทันใดนั้นเอง ห้องแช่แข็งก็เกิดขัดข้อง และดูดอากาศออกไปทำให้บาวเออร์นั้นเริ่มขาดอากาศหายใจ ขณะที่เขากำลังจะตาย คาร์ทไรท์ก็ได้เข้ามาช่วยเขาไว้ได้ทันเวลา โดยการตัดสายเพื่อปล่อยตัวบาวเออร์ออกมา แต่การทำแบบนี้ก็ทำให้ห้องแช่แข็งนั้นถูกทำลายไปอีกครั้ง เมื่อไม่มีห้องแช่แข็งสำรองเหลืออยู่แล้ว บาวเออร์เลยเสนอให้ปลุกคนที่หลับอยู่ในแคปซูลออกมา เพื่อใช้ห้องแช่แข็งของพวกเขาแทน แต่คาร์ทไรท์กลับปฏิเสธ โดยบอกว่าหน้าที่ของพวกเขาคือดูแลคนเหล่านี้ให้มีชีวิตรอด แต่บาวเออร์ก็แย้งว่าพวกเราควรจะเอาชีวิตตัวเองให้รอดก่อน คาร์ทไรท์นั้นเริ่มลังเล และคิดว่าจะใช้มอร์ฟีนจัดการกับคนที่หลับอยู่ แต่ทันใดนั้นเอง เขาก็เห็นภาพหลอนของแอบบี้อีกครั้ง เธอบอกให้เขาลองหาวิธีอื่นดู คาร์ทไรท์จึงหยุดความคิดนี้ไป เมื่อเป็นแบบนั้นบาวเออร์ก็ตัดสินใจจะทำมันด้วยตัวเอง แต่คาร์ทไรท์ก็ขัดขวางเขาเอาไว้ และบอกว่าพวกเขาทั้งคู่ไม่ใช่ฆาตกร ทั้งสองคนเริ่มมีปากเสียงกัน และจบลงด้วยการต่อสู้ หลังจากนั้นไม่นาน พวกเขาก็ตรวจสอบแผนที่ และได้พบกับรหัสลับที่เขียนว่า ABC ซึ่งอาจเป็นหมายเลขของบังเกอร์อื่นๆในนี้ คาร์ทไรท์เชื่อว่าที่บังเกอร์ ABC อาจจะมีอุปกรณ์สำรองอยู่ แต่บาวเออร์ก็เตือนว่าการจะไปที่นั่นอาจเสี่ยงกับการปล่อยให้อากาศพิษเข้ามาข้างใน แต่ว่าพวกเขาก็ไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว คาร์ทไรท์จึงใส่ชุดป้องกัน และออกเดินทางไปที่นั่นทันที โดยมีบาวเออร์คอยให้คำแนะนำเขาผ่านทางวิทยุ ระหว่างเดินทาง คาร์ทไรท์ได้พบกับฝุ่นสีน้ำเงินจำนวนมาก ซึ่งบาวเออร์ก็บอกว่ามันเกิดจากสิ่งปนเปื้อนที่อยู่ในอากาศ ขณะเดียวกันบาวเออร์ก็กำลังซ่อมแซมกล้อง เพื่อให้สามารถนำทางได้ง่ายขึ้น คาร์ทไรท์ได้พบกับทางเข้าบังเกอร์ ABC แต่ล็อกของประตูก็ได้รับความเสียหาย อย่างไรก็ตามจากคำแนะนำของบาวเออร์ คาร์ทไรท์ก็สามารถเปิดประตูเข้าไปข้างในได้สำเร็จ พอเข้ามา เขาก็พบว่าบังเกอร์แห่งนี้ไม่ได้ถูกใช้งานมานานมากแล้ว และคนที่อยู่ข้างในก็เสียชีวิตกันหมด เห็นแบบนั้น คาร์ทไรท์ก็รู้สึกท้อแท้สิ้นหวัง แต่เขาก็ได้พบกับภาพหลอนของแอบบี้อีกครั้ง เธอให้กำลังใจเขาให้สู้ต่อไป ทางด้านของบาวเออร์เขาได้ค้นพบสิ่งแปลกปลอมบางอย่างในบังเกอร์ของตัวเอง เขาลองตรวจสอบวิดีโอดู และพบว่าคาร์ทไรท์นั้นยืนอยู่ใกล้ๆเขา ในตอนที่เขากำลังจะขาดอากาศหายใจ ซึ่งนั่นหมายความว่าคาร์ทไรท์นั้นเคยพยายามจะฆ่าเขา ทางด้านของคาร์ทไลท์เขาพบว่าอากาศในชุดป้องกันของเขากำลังจะหมด จึงตัดสินใจกลับไปที่บังเกอร์ของตัวเอง คาร์ทไรท์ผ่านกระบวนการฆ่าเชื้อ จากนั้นก็พบว่าบาวเออร์กำลังถือมีดอยู่ และไม่ยอมให้เขาเข้าไป บาวเออร์เชื่อว่าคาร์ทไรท์นั้นพยายามจะฆ่าเขา และเป็นภัยคุกคามกับคนอื่นๆ ที่กำลังหลับอยู่ คาร์ทไรท์ไม่มีทางเลือกอื่น จึงต้องกลับไปที่บังเกอร์ ABC อีกครั้ง และเขาก็เห็นภาพหลอนของแอบบี้ เธอได้ชี้ทางให้เขาหนีไปทางท่อระบายอากาศ บาวเออร์นั้นยังคงด่าทอคาร์ทไรท์ผ่านทางวิทยุสื่อสาร แต่คาร์ทไรท์ก็ไม่สนใจ เขาเดินทางต่อไป จนสามารถกลับไปที่บังเกอร์ของตัวเองได้ในที่สุด คาร์ทไรท์หนีไปที่ห้องพยาบาล และพบกับสารมอร์ฟีน เขาคิดว่าจะใช้มันจัดการกับบาวเออร์ แต่ก็ยังรู้สึกลังเล ทันใดนั้นแอบบี้ก็ปรากฏตัว และบอกว่าหากคาร์ทไรท์ไม่จัดการกับบาวเออร์ เขาจะเป็นฝ่ายที่ถูกจัดการแทน คาร์ทไรท์จึงตัดสินใจทำตามที่แอบบี้บอก เขากลับไปที่ห้องควบคุม พร้อมกับถังแก๊ส แต่บาวเออร์ก็โผล่ออกมายิงเขาเข้าที่ไหล่ คาร์ทไรท์จึงโชว์รูปภาพให้บาวเออร์ดู และขอความเมตตา ระหว่างที่บาวเออร์กำลังเสียสมาธิ คาร์ทไรท์ได้ใช้โอกาสนี้โจมตีเขาและหลบหนีออกมา บาวเออร์หยิบรูปถ่าย และเดินไปยังห้องแช่แข็งของผู้หลับใหล พอเขาพบว่าภรรยาของคาร์ทไรท์เองก็เป็นหนึ่งในผู้หลับใหลเช่นกัน บาวเออร์ก็ขู่ว่าจะฆ่าเธอ หากคาร์ทไรท์ไม่ยอมออกมา คาร์ทไรท์จึงต้องรีบวิ่งกลับไปหาบาวเออร์อีกครั้ง และทำการฉีดมอร์ฟีนใส่เขา บาวเออร์ค่อยๆยอมรับชะตากรรมของตัวเอง และขอให้คาร์ทไรท์ดูแลภรรยาและลูกๆของเขาด้วย ก่อนที่จะหมดสติไป หลังจากนั้นคาร์ทไรท์ก็กลับไปที่ห้องแช่แข็งของตัวเอง เขาได้เข้าสู่ภาวะจำศีลอีกครั้ง และพูดกับตัวเองว่า ตอนนี้เขาเป็นคนเดียวที่เหลืออยู่ ที่จะรักษาระบบนี้ให้ทำงานต่อไปได้ พอครบกำหนดเวลา คาร์ทไรท์ก็ตื่นขึ้นมา แต่รอบนี้ดูเหมือนว่าเขาจะแก่ลงไปหลายสิบปี ห้องแช่แข็งของผู้หลับใหล เริ่มเปิดออกทีละห้อง ระบบของบังเกอร์ปลุกพวกเขาขึ้นมาแบบอัตโนมัติ ทุกๆคนค่อยๆออกมาจากแคปซูลของตัวเอง รวมถึงแอบบี้ภรรยาของคาร์ทไรท์ด้วย คาร์ทไรท์เดินเข้าไปหาเธอ ทั้งคู่โผกอดกันด้วยน้ำตา ในที่สุดพวกเขาก็ได้กลับมาพบกันอีกครั้ง หลังจากเวลาผ่านไปนานแสนนาน จากนั้นหนังเรื่องนี้ก็จบบริบูรณ์ครับ